เก็บกันเลยเนาะ สวัสดีค่ะ บอกเดี๋ยวนี้ Channel นะคะเนาะวันนี้พาเบิ้งยายตัน ทำความสะอาด กล้วยมาแล้วคุณยายสวัสดีจ้า
หลายบ่มีมือ
สวัสดีจ้า ยายเฮ็ดหยังเนาะ
ได้คนใบมันออก
ค่ะ ยายทำความสะอาดสวนสวนกล้วยเฮาเนาะค่ะเนาะ
คิดใบออกคนออกให้มันแป้น มันสะอาด
ให้มันสะอาดยายว่าเป็นหยังกล้วยมันงามแห้งบ่ กล้วยงามแห้งเนาะค่ะยาย งามผลงามผูใหญ่ว่ะเนาะค่ะเนาะ ค่ะ กะน้ำท่วมสวนเพิ่นก็เลย อ่า มา อ่าเฮ็ดอะไรใบออกเนาะค่ะเนาะเพราะว่างามแห้งเนาะค่ะเนาะกล้วยอ่าหนักหรือกล้วยทับทิมของเฮานี่ คันมีน้ำนี่เพิ่นก็มากแห้งเนาะค่ะเนาะค่ะเนาะแต่ว่าให้เพิ่นได้ค้างดนเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็สิ อ่า ต้นกล้วยเพิ่นก็สิสมบูรณ์เนาะค่ะเนาะค่ะเพิ่นมีน้ำมีหยังเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศสวนกล้วยของเฮาตอนแรงๆเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ แนมไปทางใดก็มีแต่ความเขียวอ่า สดชื่นสดใสเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ต้นกล้วยของเฮาเนาะค่ะเนาะค่ะนี่ค่ะได้น้ำเนาะค่ะเนาะ ค่ะน้ำเพิ่นก็มาท่วม ได้อยู่ประมาณที่สองสามมื้อแล้วค่ะเนาะเฮาก็ทำการสูบออกเนาะค่ะเนาะจ้ะ น้ำก็ลดลงเรื่อยๆเป็นสัญญาณที่ดีมากเนาะค่ะเนาะค่ะปีนี้เฮาก็ ก็ รู้สึกว่า อ่า อ่า บ่ลำบากใจปานใดเนาะค่ะเนาะน้ำก็พอจะบริหารจัดการได้เนาะค่ะเนาะทุกปีเฮากะ ขาใจวีใจวอนเนาะค่ะเนาะสูบเท่าได้กะ ยังเหลือคือเก่าเนาะค่ะเนาะค่ะ ปีปีนี้กะ อ่าจัดการง่ายแน่เนาะค่ะเนาะค่ะกับป้ายฝนแล้วเฮาก็บ่คิดว่ามันสิมาอีกแล้วค่ะน้ำเนาะค่ะเนาะกะคือเสีย อ่าเล็กๆน้อยๆแล้วค่ะเพิ่นสิมาใหม่น้ำเนาะค่ะเนาะค่ะ นี่ค่ะ กะ เบาใจแน่จักน้อยหนึ่งเนาะค่ะค่ะยายเพิ่น ขยันตอนแรงเนาะค่ะเนาะบรรยากาศก็ดีเนาะค่ะอากาศก็เย็นลงแน่เนาะค่ะเนาะ เพราะว่า เหมือนจะมันเหมือนจะหนาวเนาะค่ะนี่ค่ะ อากาศก็บ่ร้อนแล้วยายประกาศทำความสะอาดโอ้ นี่ค่ะ ค่ะ ก็ ก็ใบกล้วยออกเนาะค่ะเนาะให้เป็นเพิ่นเป็นแสงแดด ส่องลงถึงน่ะแม่นั่นแม่ นี่ค่ะเพราะว่า ทึบไปหมดเนาะค่ะเนาะใบก็งามค่ะหน่วยก็งามค่ะออกลูกออกเครือ ออกปีกันเยอะแยะไปหมดเนาะค่ะเนาะค่ะนี่ค่ะ ยายบอกว่าทำการตัดออกต้นในบ่สวยเนาะค่ะเนาะค่ะ อ่าตัดออกเนาะค่ะนี่ค่ะ ค่ะ ว่า ต้นอ่าเพราะว่าหลายไปเนาะค่ะเพิ่นก็ อ่าลูกเพิ่นก็สิบ่ใหญ่เนาะค่ะเนาะก็ ก็เสียดายก็ต้อง ตัดออกเพราะว่าต้องทำใจเนาะค่ะเนาะเพราะว่า
มันบ่
คันถ้าเอาไว้หลายๆค่ะหน่วยเพิ่นก็ สิบ่ใหญ่หวีเพิ่นก็คืออ่าปีเพิ่นก็สิบ่ใหญ่เนาะค่ะเนาะก็สิ อยากอาหารการกินของเพิ่นน่ะเนาะค่ะเนาะก็ต้องเอาเพิ่นออกแน่เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ค่ะ ก็เสียดายก็เสียดายอยู่ละค่ะแต่ว่าเราก็ต้อง เอาเพิ่นออกแน่เนาะค่ะเนาะค่ะ ทำเป็นคุณยายเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ทำความสะอาดอ่าสวนกล้วยเนาะค่ะเนาะสวนเทิงเนาะค่ะเนาะสวนเทิงกับบ่ถ่วมแห้งเนาะค่ะเฮากับพ่อ อ่าย่างได้ไปมาได้เนาะค่ะเนาะสวนเทิงของเฮา ค่ะแต่ส่วนล่างก็ยังย่างบ่ได้เนาะค่ะเนาะก็ถ่วมอยู่เนาะค่ะ
ล่างยังบ่ทันได้ยังเขาอยู่
ยังอ่าน้ำก็ยังไหลอยู่ส่วนล่างเนาะค่ะเนาะ
ยังเขาอยู่ มันน้ำในหน้าบ่ทันลด
ค่ะ ค่ะ น้ำในหน้าข้างนอกยังบ่ทันลดก็เลยน้ำในสวนเฮาก็ยัง
น้ำในหน้าลดมันก็ลงเลย
ลดบ่ทันแห้งข้างล่างข้างล่างสวนเฮาเนาะค่ะเนาะแต่ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะก็เดี๋ยวมื้ออื่นเฮาก็จะมาทำการสูบใหม่ ก็ ลดไปเรื่อยๆเนาะค่ะเพราะว่าน้ำข้างนอกลดน้ำข้างในก็จัดการง่ายเนาะค่ะเนาะค่ะ นี่ค่ะ
เยอะมาก หาที่
ค่ะ
ไม่ออก
ค่ะ คุณยายขยันเนาะค่ะเนาะค่ะไป ขยันแหก วางบ่ได้เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ความสุขเล็กๆน้อยๆของคุณยายเนาะค่ะนี่ค่ะ
เจ๊กะก็เจ๊กะยังเจ๊กะของขา
ค่ะ ค่ะ เว้ยเพิ่นงามแห้งแล้วก็ใบกระปกคลุมไปหมดเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ทางนั้นแห้งโป๊กแห้งแล้วค่ะเนาะเดี๋ยวเราต้องรอให้น้ำลดอีกจังหน่อยจะสิยางลงไปได้เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ เพราะว่าเราก็ต้องเอาออกแน่เนาะค่ะเนาะพวกลูกกล้วยพวกสิบนผสมบูรณ์เราก็ต้อง เอาเพิ่นออกเนาะค่ะเนาะเพิ่นสิได้ เครือใหญ่ๆเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะประมาณนี้เนาะค่ะเนาะคันแม่นอ่าเพิ่นไล่ไปแล้วก็เพิ่นหยัดกันกินอาหารเนาะค่ะเนาะก็สิ หวีบ่ใหญ่เครือบ่ใหญ่เนาะค่ะเนาะเราก็ต้อง อ่า จัดการ ทำความสะอาดให้เพิ่นเนาะจ้ะเนาะค่ะนี่ค่ะ กล้วยทับทิมหรือว่ากล้วยนาของเฮาเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะ พอยังจะกลับบ้านได้หรือยัง
เอาละ ยังอีกสองหอบ
ในอีกสองหอบใหญ่ไว้เนาะค่ะ
คำแล้วคำแล้ว
ทำแล้วค่ะสิเดินทางกลับบ้านเนาะค่ะเนาะเพราะว่า ก็ทำแล้วค่ะ
บ้านเขาเมือง
วันนี้อากาศแดดดีบ่ฮ้อนเนาะค่ะ เลย ทำงานเนาะค่ะเนาะค่ะ
อยู่แล้วเนาะมันเห็นจะใบมัน ผมเอาออกก็แป้ง ใบบ่ได้แล้วมันหกมันสองอย่างมันสะอาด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  ในหัวในสวน
มีกล้วยหลายเครือบ่ในสวนนี่ที่พ่อพ่อสิใช้งานได้
โอ้ ย มีสิบห้าสิบเผือก
ใหญ่ว่าสี่สิบห้าสิบเครือ ท่านออกพรรษาบ่
โอ้พรรษาไปเรื่อยๆมันถอกไปเรื่อยๆพรรษาก็ได้
ไปเรื่อยๆนะคะยายว่าก็ บ่พร้อมกันนะคะเนาะ
บ่ท่านพรรษาก็ได้
ค่ะไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะบ่ได้พร้อมกันค่ะได้ไปเรื่อยๆ
มันบ่ได้ถอกความกัน
ค่ะ
นี่ท้ายเชื่อนี่แหละวะ
ได้แล้วนี่ค่ะ
นี่แหละสิตัดนี่
ค่ะ เส้นนั้นเพิ่นสิตัดตัดเขาเอาภาษาแม่นบ่ เอาไปห่อข้าวต้มก็ได้เด้อค่ะกล้วยชนิดนี้นะคะห่อข้าวต้มก็แซ่บเนาะค่ะเนาะ หอมค่ะกล้วยทับทิมของเฮาค่ะ เฮ็ดข้าวต้มมัดก็ได้ค่ะนี่ค่ะ อันนี้คือนี่ค่ะ อันนี้คือกล้วย ไข่พัตตะบองของเฮาเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ นี่ต้นเล็กๆแบบนี้เนาะค่ะเนาะอ่า ลูกเพิ่นสิสวยนะคะเนาะกับเป็นต้นเพิ่นสิบ่ค่อยใหญ่หรอกค่ะแต่ว่า แล้วเพิ่นออกอ่าปีออกเครือแล้วลูกเพิ่นสิหลายเนาะค่ะเนาะกล้วยไข่พัตตะบองของเฮา นี่ค่ะ กำลังออกลูกค่ะกำลังงามฟื้นแรงค่ะฟื้นจากแรงเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ กำลังแปะ นี่ค่ะกำลังแปะใหญ่ ตอนแรงกะโอ้ยเนาะค่ะ เจบีเจวันคือกันเนาะค่ะเนาะตอนแรงน้ำก็บ่มีหดเนาะค่ะเนาะแห้งแรงหลายเนาะค่ะนี่ค่ะ มาแล้วคุณยาย
ก็จะมัดมันก็บ่ได้มันนี่น้ำมันหลาย
คนขยันของเรานี่
ยืน
ไปกล้องมาเลยเลยเนาะค่ะเนาะ ทำความสะอาดสวนจะไปทางไหนนี่บัดนี้
โอ้ยบอกว่าถึงพ่อแล้ว
ค่ะ สิเอาไปเอาไปกองไว้เนาะค่ะเนาะแห้งแห้งแล้วเฮาก็
เอาแล้ว คุณที่ลงสักยะ
ค่ะทำปุ๋ยทำ
มันเจ็บ
อ่า
เฮ็ดปุ๋ยกูจิ
ผลต่อไปเนาะค่ะเนาะค่ะ
มันเจ็บเฮ็ดปุ๋ยหมักกูจิ
ค่ะ
มันแห้งแล้วก็เผาเผาแล้วก็เอาไปต้นไม้ตัว
ค่ะค่ะยายเพิ่นจะทำ
ไว้สีมันบ่เปื่อย
บ่เปื่อยง่ายยายเพิ่นก็สิไปเผา
เอาไปเผาเผาเราใส่ต้นไม้งามปัญญา
ก็เอาเอาฝุ่นใส่ต้นใหม่เนาะค่ะเนาะค่ะนี่ค่ะ
ใส่ต้นกล้วยนะคือเก่าเลย
ค่ะ
งามปัญญา
สิได้งามเนาะค่ะเนาะได้ก็สิเดินทางกลับบ้านนะคะ เอายายให้มาจบคลิปก่อนดีกว่าจะได้กลับบ้านนะคะ
นี่พริกหน่อยเบิ่งพริกหน่อยนะ
โอ้บอกพริกยายเพิ่นเลยเบิ่งพริกขี้หนูเพิ่น นี่ค่ะงามบ่ค่ะ
มันโดนแค่ขวดเก็บออกหมด
เก็บไปแล้วนะคะเนาะพริกขี้หนูเนาะค่ะเนาะ
เก็บออกไปละห้ามันสิหัก
ค่ะดกแหงงาสิฮักยายว่าเนาะค่ะนี่ค่ะ
งามันสิหัก
นี่ค่ะ กินบ่เบิดเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ
ให้โผด
พริกขี้หนูของเฮา
อาแต่หมากเต็มอยู่นกก็ไปกินออกทั่วสวนบ่ได้ปลูกเด้
ค่ะ ค่ะก็เฮาขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะค่ะก่อนจบคลิปค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของเฮาค่ะ ผู้เสียน้ำดิน Channel เนาะค่ะเนาะเป็นกำลังใจให้คลิปไปต่อไปเนาะค่ะเนาะอ่ะคุณยายสวัสดีจ้าลาไปแล้วนะคะเนาะค่ะจ้าบ๊ายบายจ้า
ของหน้าเด้อของหน้าแม่ โอ้ย จ้า บายหมองไม่เฮ็ดไหม
พบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายจ้าจ้าจ้า
หมองไม่เฮ็ดไหมเฮ็ดบ่แล้วง่ายเฮ็ดไปจะวัดปีแหละ
กลับมาแล้วจ้าไป ค่ะไป
เฮ็ดบ่แล้วง่ายได้ของ
มาเชื่อเบื้องน้ำ ในลองกล้วยส่วนเทิงของเฮาเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ยายกำลังทำความสะอาด ใบกล้วยใบหยังเนาะค่ะเนาะค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะน้ำก็เริ่มลดลงแล้วค่ะเนาะส่วนถึงก็ลดคือกันเนาะค่ะ นี่ค่ะ เห็นน้ำมามือแรกเนาะค่ะเนาะกะรู้สึกใจหายเนาะค่ะ ยันเป็น อ่าซ้ำเหมือนปีที่แล้วเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะกล้วยเครื่องนี้ก็แก่แล้วนะจ๊ะค่ะ แล้วสิได้ เอา ไปบ่ม ไว้แต่ทำบุญออกพรรษาเนาะค่ะเนาะค่ะ นี่ค่ะ ค่ะลดลงแล้วนะคะเนาะค่ะ ยายเพิ่นทำความสะอาดเนาะค่ะ ทำแล้วกลับบ้านไปละมั้งคุณยาย นี่ค่ะเอาค่ะ เนี่ยสูบแล้วก็เปล่งน้ำออกเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะออกจากหล่องเทิงๆเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ยายทำความสะอาด สวัสดีค่ะคุณยายค่ะจะให้ยายจบคลิปมื้อนี้แล้วเย็นนี้แหละเพราะว่าเราเราสวนมาเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะมาพอยายพอดี ค่ะ เขาขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะค่ะทำแล้วให้ยายกลับบ้านค่ะยายสวัสดีจ้าค่ะสวัสดีค่ะค่ะกลับบ้านแล้วค่ะ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะ ก็จบคลิปค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะช่องของเราค่ะคุณเซียนน้ำดิน Channel ค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปใหม่ๆต่อไปนะจ๊ะเนาะค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ